อีกอันหนึ่งนะครับ เป็นงานในกลุ่มที่เรียกว่า process work ที่ผมลองศึกษาอยู่ในช่วงนี้แล้วก็ได้ไปลองดู เขาทำเป็นมินินะฮะกระบวนการแบบมินิที่ทำเรื่องฟุกุชิมะนะครับ
ที่โพสต์ในเฟซบุ๊กหรือเปล่า
ใช่ครับใช่ อันนี้นะครับคือ process work เนี่ยมันพัฒนาเป็นอีกแบบหนึ่งเลยนะฮะจากที่เราคุยกันเมื่อกี้นี้Process work เนี่ยมันพัฒนาขึ้นมาในฐานะที่ เวลาเรามีความขัดแย้งกันเนี่ยเรามักจะคุยกันแต่ขั้นตอนการเจรจากระบวนการว่ามันจะต้องเป็นอะไรยังไงในเนื้อหาเป็นอะไรยังไงบ้างเนี่ย โดยที่เราหลงลืมละเลยเรื่องคุณค่าแบบที่พูดตอนแรกนะครับแต่อันนี้เนี่ยเขาพูดถึงเรื่องความรู้สึก ด้วยของแต่ละคนซึ่งเป็นสิ่งที่วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีไม่พูดถึงเลยนะครับ approach นี้เนี่ยสนใจเรื่องความรู้สึกเรื่องการที่เราให้ความสำคัญกับคุณค่าว่าอะไรที่มันสำคัญจริงๆในชีวิตของเราหรือของกลุ่มของเรานะครับแล้วเวลาเขาจัดกระบวนการมาพูดคุยกันเนี่ยเขาจัดแบบนี้นะฮะนั่งกันเละเทะอย่างเงี้ยนะครับไม่ได้นั่งกันเป็นทางการแบบพวกเรานะครับ ส่วนหนึ่งของการนั่งกันเละเทะแบบนี้เนี่ยมันน่าสนใจนะครับก็คือใครอยากจะย้ายข้างไปตรงไหนก็ได้นะครับสังเกตวงในสุดนะฮะวงในสุดเนี่ยจะเป็นลักษณะที่เกิดจากการที่คนเริ่มทะเลาะกันอย่างเข้มข้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ วิธีนี้ให้พื้นที่ให้คนได้กล้าทะเลาะกันจะโกรธก็ด่าก็ปล่อยโฮหรือจะยกเว้นชกนะฮะแต่เคยมีถึงขั้นที่เดินเข้าไปแบบประจันหน้ากันแล้วนะครับอีกนิดนึงก็แทบจะกระชากคอกันแล้วนะฮะวิธีนี้เนี่ยใช้ตั้งแต่เรื่องความขัดแย้งใหญ่ๆแบบสีผิวนะครับหรือว่าการ เคสไอร์แลนด์เหนือก็เอาแบบนี้มาใช้นะครับปีที่แล้วผมก็ อันนี้ก็เป็นอีกแบบอีกภาพหนึ่งนะครับวิธีที่เขาใช้เขาก็จะนั่งกันเป็นแบบนี้นะครับปีที่แล้วเนี่ยผมไปที่โยโกฮาม่านะครับเพื่อไปหาอีตาคนนี้นะฮะ กรุณาดูสมัยผมยาวผมตอนนั้นผมยาวอยู่นะฮะ อีตาคนนี้เนี่ยเป็นเจ้าของคนที่คิด approach นี้ขึ้นมานะครับ
เสื้อสีอะไร
เสื้อสีน้ำเงินเนี่ยฮะอยู่ตรงกลางนั่นนะครับ เป็นคนที่เอาวิธีคิดของ คาร์ลยุงนะครับนักจิตวิทยาที่ชื่อคาร์ลยุงเป็นลูกศิษย์ของซิกมันด์ฟรอยด์นะครับเอาวิธีคิดแบบเต๋าลัทธิเต๋านะครับแล้วก็ควอนตัมฟิสิกส์3อย่างเนี่ยมารวมกันกันเป็นวิธีของเขาแบบที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อกี้นี้นะครับ วันนั้นเนี่ยเขาถูกเชิญไป ที่โยโกฮาม่าไปทดลองทำ กระบวนการ แบบ process work นะครับคนที่อยู่แถวบนนะฮะ คนที่อยู่แถวบนสุดทั้งเกือบทั้งหมดนะครับ ให้เอาแค่นี้เอาแค่นี้ นะครับแถวบนสุดพวกนี้นะครับยกเว้นคนตัวสูงสุดนั่นนะครับคือชาวบ้านในพื้นที่เขตเมืองในเขตฟุกุชิมะที่ได้รับผลกระทบจากนิวเคลียร์ฟุกุชิมะเลยนะฮะก็มาร่วมอยู่ในกระบวนการด้วยนะครับวิธีที่เขาทำปัญหาที่สำคัญก็คือว่า หลายทีเนี่ยเวลาเราจับคนมาคุยกันเนี่ยมันคุยกันไม่รู้เรื่องนะครับหรือว่ามันคุยกันแล้วไม่ลึกเพราะมันคุยกันแล้วเนี่ยมันทะเลาะกันในเรื่องที่มัน เถียงกันไม่รู้เรื่องนะฮะแบบรายการที่เราดูกันอยู่ตอนนี้นะฮะ <coughs> มันเตลิดนะครับ วิธีการคือมันจะทำยังไงให้มันคุยกันแล้วมันลงลึกถึงเรื่องที่สำคัญสำคัญของแต่ละคนกันได้นะครับซึ่ง expert เนี่ยก็มีเรื่องที่เขาให้คุณค่าและความสำคัญเหมือนกันแต่ว่ามักจะถูกฉาบเอาไว้ด้วยเรื่องอื่นนะครับ ชาวบ้านหรือคนได้รับผลกระทบก็มีเหมือนกันปัญหาคือฟังกันยังไงให้ฟังกันให้รู้เรื่องนะครับ ขอโทษนะครับ อันเนี้ยเขาตอนที่เขามาลองทำนะครับเขาใช้วิธี process work เนี่ยแล้วใช้ให้ลองทำ role play นะครับคนทั้งห้องเลยนะครับทำ role play ด้วยกันมีคือตอนนั้นฟุกุชิมะกำลังเป็นประเด็นมากนะครับเขาก็ลองทำว่าให้ กลุ่มหนึ่งเป็นรัฐบาลญี่ปุ่นกลุ่มหนึ่งเป็น NGO ญี่ปุ่น นะครับอีกกลุ่มหนึ่งอาจจะแล้วแต่อาจจะมีเทคโก้หรือมีอะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วลองเถียงกันดูนะครับลองบทบาทสมมุติสวมบทจริงๆว่าเพราะพวกนี้คนญี่ปุ่นย่อมรู้อยู่แล้วว่า วิธีคิดแบบรัฐบาลญี่ปุ่นเป็นยังไงวิธีคิดแบบชาวบ้านหรือวิธีคิดแบบเทคโก้เป็นยังไงนะครับเถียงกันไปเถียงกันมาถึงจุดหนึ่งเนี่ยกลุ่มที่เป็นชาวบ้านแถวบนสุดนะครับออกมา ร้องไห้ ยังไม่ถึงกับร้องไห้ครับตอนแรกออกมาแล้วพยายามจะพูดอะไรบางอย่างนะครับตัว คนใส่เสื้อสีน้ำเงินเนี่ยครับชื่ออาโนเมนเดลเนี่ยก็ถามว่าที่เขาจับหน้าอกเนี่ยเขารู้สึกอะไรอยู่ข้างในจริงๆแล้วเนี่ยตัวชาวบ้านเนี่ยคนนี้นะครับคนที่ยืนเหนืออาโนเมนเดลเลยนะฮะใส่แว่นเสื้อน้ำเงินเหมือนกันนะครับ เขาบอกว่าที่ชาวบ้านที่รัฐบาลกับ NGO ญี่ปุ่นคุยกันแบบนั้นเนี่ยมันไม่ได้มีประเด็นของเขาอยู่เลย NGO เนี่ยพยายามคุยเรื่องประเด็น anti nuclear นะครับรัฐบาลก็พยายามคุยเรื่อง pro nuclear นะครับชาวบ้านกลุ่มเหล่านี้เนี่ยโดยเฉพาะนำโดยคนใส่แว่นยิ้มๆเนี่ยนะครับก็บอกว่า ไอ้ที่ยิ่งคุยกันไปคุยกันไปแบบเนี้ยเขารู้สึกว่า สิ่งที่เขาให้ความสำคัญให้คุณค่าสิ่งที่เขาพยายามทำมาตลอด2ปี หลังจากฟุกุชิมะมันระเบิดเนี่ยนะครับมันหายไปมันไม่มีพื้นที่ที่เขาจะได้รับฟังหรือมีส่วนร่วมด้วยนะครับทั้งที่เขาพยายามทำงานแก้ปัญหาเยียวยาในพื้นที่มาตลอด2ปีทั้งกลุ่มนี้เลยนะฮะ แล้วก็แต่มันรู้สึกไม่มีใครได้ยินไม่มีใครฟังแม้แต่ NGO ของที่ญี่ปุ่นเองที่ทำงานเรื่องนี้แต่ก็ทำเป็น anti อย่างเดียว ประเด็นคือมันอาจจะกลายเป็นว่ามันไม่ใช่มีแค่เรื่อง anti กับ pro nuclear นะครับ สิ่งที่สำคัญของ approach แบบนี้ก็คือทำให้ เสียงหรือประเด็นหรือความรู้สึกหรืออะไรอีกหลายอย่างเนี่ยที่มันหายไปในความขัดแย้งทั้งหลายทั้งแหล่รวมทั้งความขัดแย้งเรื่องเทคโนโลยีด้วยเนี่ยมันมีที่มีทางได้ปรากฏขึ้นมานะครับแล้วตอนนั้นที่เขาพูดเนี่ยฝ่ายรัฐฝ่าย NGO ฝ่ายอะไรต่างๆก็เงียบเลยนะฮะแล้วก็ฟังกันมากขึ้น ปัญหาก็คือว่าประเด็นก็คือว่า กระบวนการแบบนี้ยังไม่ทำให้ปัญหามันแก้ตกไปนะครับ แต่ฟังก์ชันของวิธีแบบนี้คือทำให้เสียงทั้งหมดเนี่ยมีที่ที่ถูกพูดถึงนะครับเสียงที่หลากหลายของคนทั้งหลายที่มีส่วนเกี่ยวข้องในความขัดแย้งหนึ่งๆเนี่ยมีที่ถูกพูดถึงไม่ใช่มีแค่เรื่องต่อต้านหรือว่าสนับสนุนอย่างเดียวนะครับซึ่งอันนี้ผมพบว่าเป็นเรื่องใหญ่มากแล้วก็เป็นเรื่องที่ลำบากมากของความขัดแย้งทางเทคโนโลยีในเมืองไทยก็เป็นแบบนี้นะครับไปไปมาๆเนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่ามีแต่ฝ่าย expert กับฝ่ายผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นแล้วก็เถียงกันทะเลาะกันอยู่นะครับทั้งที่เวลาทำงานในพื้นที่จริงๆพี่สมพรก็บอกมีเรื่องหลายเรื่องที่บางทีเราก็ต้อง ทำให้ชาวบ้านเขาเข้าใจตัวเองด้วย expert บางทีก็จำเป็นต้องเข้าใจตัวเองแล้วก็แต่ละฝ่ายฟังกันให้รู้เรื่อง ของอีกฝ่ายหนึ่งแล้วก็เคารพในสิ่งที่เขาให้ความสำคัญนะครับเรื่องนี้ไม่ค่อยมีใครทำสักเท่าไหร่นะครับและนี่ผมเพิ่งเจอครั้งแรกที่เขาเอา process work มาใช้กับเรื่องฟุกุชิมะนะครับตอนนั้นเขาทดลองทำแค่1วันครึ่งวันเองนะครับ จากนั้นเนี่ยผมก็เลยทดลองเอามาใช้ในห้องเรียนของผมนะครับที่โพสต์ใน Facebook นะครับ โชคดีว่าผมได้สอนนักศึกษาวิศวะนะครับโดยเฉพาะส่วนใหญ่เป็นวิศวะเคมีนะครับ3อาทิตย์ที่ผ่านมาผมสอนโดยใช้ process work เนี่ยครับ topic 3เรื่องก็คือมาบตาพุด พลังงานนิวเคลียร์และ มินามาตะนะครับก็ให้พวกเขาลองคุยกันแล้วก็ผมก็ลองช่วย facilitate นะครับแบบใช้ process work เนี่ยหลายอัน ก็จะน่าสนใจนะครับมีครั้งสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมินามาตะเนี่ยก็มีนักศึกษาพูดกันนะครับหลายคนก็บอกว่ารู้สึกตัวเล็กทำอะไรไม่ได้นะครับบางคนก็บอกว่ามันวิศวะมันต้องออกแบบเราต้องออกแบบระบบที่ดีที่สุดที่มี ไม่ใช่แค่ zero waste นะครับแต่ต้องเป็น waste to value เลยนะฮะขนาดนั้นอีกคนนึงบอกว่า คนนี้นะฮะที่นั่งอยู่ข้างหลังผู้หญิงที่นั่งอยู่ข้างหลังเนี่ยนะครับบอกว่าเรื่องมินามาตะเนี่ยคนตายเป็นพันไอ้เรื่องนี้มันคือความรุนแรงชัดๆนะครับซึ่งผมคิดว่าแล้วเธอพูดแบบเธอเกือบจะร้องไห้นะฮะถ้าอ่านใน Facebook ผมจะเล่าให้ฟังแบบนี้เหมือนกัน ผมก็รู้สึกว่าไอ้แบบนี้คือสิ่งที่สำคัญนะครับ เดี๋ยวจะกลับมาเรื่องนี้ต่อนะครับ ฟังก์ชันหนึ่งของ process work นะคือแบบนี้ด้วยคือทำให้ความขัดแย้งมันชัดเจนขึ้นตอนนั้นที่ทำในชั้นเรียนนี่ขนาด role play นะครับมีความขัดแย้งกันชัดเจนขึ้นมานะครับผมถามว่าบ้านใครอยู่ใน5แคนดิเดตจังหวัดของโรงไฟฟ้าที่จะก่อตั้งบ้างผู้หญิงคนนั้นนะครับบ้านอยู่จังหวัดนคร นะฮะก็รู้สึกไม่พอใจนะครับก็เขาเป็นคนที่พูดน้อยมากนะครับวันนั้นยอมออกมาพูดแบบนี้เลยนะฮะแสดงว่าที่ผมทำพอใช้ได้ที่ทำให้เสียงที่ไม่ค่อยอยากจะพูดเนี่ยมันกล้าพูดขึ้นมานะครับแล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเล่นบทเป็น expert นะครับบอกว่าชาวบ้านมีข้อมูลน้อยไม่ค่อยมีความรู้เราจะมา educate ท่านอะไรแบบนี้นะฮะสิ่งที่ปรากฏก็คือเขาบอกว่า ตอนแรกเขาบอกเขาอายหน่อยๆที่ได้ยินแบบนี้ผมก็ถามว่า ลองขยายความรู้สึกนี้จริงๆรู้สึกอะไรเขาบอกจริงๆโกรธรู้สึกโกรธว่านี่มันหาว่ากูโง่นี่วะอะไรแบบนี้ซึ่งประเด็นพวกนี้ผมคิดว่าสำหรับผมเนี่ยในสาขาสันติศึกษาในสาขาการจัดการความขัดแย้งเรื่องความรู้สึกแบบนี้เป็นเรื่องที่สำคัญ ไม่ใช่แค่เรื่องข้อมูลความรู้อย่างเดียวที่สำคัญและเรื่องแบบนี้เป็นตัวที่บอกเลยชัดเจนว่าเวลาที่มีความขัดแย้งเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้มันมีแรงมันมีความไม่เท่าเทียมกันในทางอำนาจแล้วนักวิทยาศาสตร์มักจะรู้สึกว่ามีอำนาจมากกว่าแล้ว เก็บกดปิดกั้น ความรู้สึกหรือว่าความรู้ชนิดอื่นๆให้หายไปนะครับ Process Work พยายามจะดึงเรื่องพวกนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะให้ที่ให้ทางเพื่อที่จะสามารถคุยกันได้ลึกมากขึ้นนะครับแต่ว่าแน่นอนว่าปัญหาจะยังไม่ได้แก้ไปนะครับเพียงแต่ว่าคุยกันได้ทั่วทั่วมากขึ้นนะครับ ผมเอา ข้อมูลผมลองเอาไอเนี้ยสะท้อนขึ้นไปบน Facebook นะครับแล้วก็ อันนี้นะฮะ ผมสะท้อนไปในอันนี้ของผมนะครับ Facebook แล้วก็มีเพื่อนผมที่เป็นวิศวะ ทำงานอยู่บริษัท SCG อยู่ที่มาบตาพุด มาคอมเมนต์นะครับเขาคอมเมนต์ได้น่าสนใจมากนะครับ เขาบอกว่าสำหรับเขาในฐานะวิศวะนะครับจะจัดการเรื่องทำนองนี้ยังไงนะฮะเขาบอกว่าควรอนุญาตให้ตัวเองได้อยู่กับความสะเทือนใจให้นานขึ้นเขากำลังพูดถึงอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นของโรงงานต่างๆในมาบตาพุดนะครับเขาบอกว่า SCG ไม่ค่อยมีเพราะว่าเขาพยายามดูแลเขาทำเรื่องบำบัดน้ำเสียนะครับแต่ว่าเขารู้สึกทำอะไรไม่ได้เวลาที่โรงงานอื่นๆมันระเบิดขึ้นนะครับแล้วก็มีคนบาดเจ็บนะครับ สิ่งที่ซึ่งผมคิดว่าน่าสนใจมากวิศวะเนี่ยพูดน้อยมากที่จะให้มีด้านที่เป็นความรู้สึกด้านที่เป็นหัวใจของตัวเองเนี่ยได้ รับการ เปิดขึ้นมานะครับสิ่งที่เขาพูดที่สำคัญก็คือให้ตัวเองรู้สึกอยู่กับมันนะไม่จำเป็นต้องไปปิดกั้นหรือว่าปัดมันทิ้งนะครับเป็นความสะเทือนใจแล้วก็รับรู้ความเจ็บปวดของคนที่บาดเจ็บเนี่ย ยอมรับความผิดพลาดและเอาสิ่งเหล่านี้มาเป็นพลังในการขับเคลื่อนระบบในการออกแบบระบบให้มัน แก้ปัญหาเหล่านี้ได้มากขึ้นนะครับข้อสำคัญก็คือ มันมีเรื่องระบบการประเมินซ้อนขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งนะครับ KPI ทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ยนะครับ น่าสนใจผมก็เพิ่งรู้นะครับคนบาดเจ็บที่มาบตาพุดเนี่ยแม้แต่คนงานเอง หลังจากถามว่ามีใครบาดเจ็บอะไรขนาดไหนบ้างคำถามที่สองคือ KPI แตกไหม KPI แตกไหมก็คือไอ้เกณฑ์ทั้งหลายเนี่ยมัน ไปทำมันเรียกว่าอะไร คือ
เกินมาตรฐาน
เกณฑ์มันตกไหมนะฮะถ้าเกิดมีไอ้นี่กี่คนกี่คนบาดเจ็บขนาดไหนยังไงนะครับ แล้วที่น่าสนใจก็คือเกณฑ์ประเมินเหล่านี้ทำให้แม้แต่คนที่บาดเจ็บเนี่ยก็ไม่กล้าเจ็บมาก นอนก็นอนโรงพยาบาลน้อยหน่อย KPI จะได้ไม่แตกอันนี้เป็นเรื่องโอ้ผมคิดว่า มันครอบงำกันขนาดนี้เลยนะฮะทั้งวิธีคิดความรู้สึกขนาดกูจะเจ็บป่วย <laughs> กูยังไม่กล้าเจ็บป่วยมากนะครับ
เพราะมันมีผลต่อเงินเดือนและโบนัสหรือเปล่า
ผมคิดว่ามันสลับซับซ้อนหลายอย่างฮะ แล้วมันรวมทั้งตัวโรงงานด้วยภาพรวมของโรงงานด้วยแล้วเขาก็เลยไม่กล้าแล้วมันก็อาจจะมาถึงตัวปัจเจกของตัวเขาเองด้วยแต่ที่น่าสนใจก็คือทั้งหมดเนี้ยมันทำให้คือ KPI เนี่ยมันกลายเป็นทำให้ความรุนแรงยังอยู่ ถูกไหมฮะเพราะคนก็ไม่กล้าที่จะเผยว่าโอ้ฉันเจ็บขนาดนี้บาดเจ็บขนาดนี้กลัว KPI จะแตกนะครับ ผมคิดว่าไอ้วิธีแบบเนี้ย ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่น่าสนใจนะครับที่ผมเล่าให้ฟังว่า process work เนี่ยนะครับ เอาเรื่องความรู้สึกเรื่องการรับฟังแล้วก็เรื่องหลายเรื่องที่ไม่อยู่ในพื้นที่เวลาเราคุยเรื่องความขัดแย้งโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเนี่ยเอามันขึ้นมานะครับเพื่อที่จะคุยกันให้ชัดให้เจนมากขึ้นแล้วก็ค่อยๆขยับผลักประเด็นต่อไปใน ประเด็นอื่นๆมากขึ้น ครับสำหรับของผมprocess work ก็หมดแค่นี้ครับ มีคำถามคอมเมนต์หรืออะไรไหมฮะไม่งั้นเราจะไปที่สุดท้าย
ไอ้หัวข้อที่กำหนดในการ
ครับ
ที่ญี่ปุ่นเนี่ยคุยเรื่องอะไร เพราะมันต้องกำหนดประเด็นขัดแย้งมาก่อนใช่ไหมมันถึงจะตั้งวงคุยได้
ของครั้งนั้นที่ผมไปเนี่ยนะฮะ เขากำหนดเลยว่าเขาจะคุยเรื่องฟุกุชิมะ
อ๋อคำเดียวตกลง
ใช่แล้วเขาก็เชิญผู้มีส่วนก็เชิญชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากฟุกุชิมะมาด้วยแล้วก็มาลอง วิธีของมันจะมีหลายแบบนะครับอันนี้เป็นแบบหนึ่งคือไม่กำหนด topic อะไรชัดเจนมากนะเพื่อที่จะเพราะว่าการกำหนด topic ชัดเจนจะทำให้บาง topic หายไป เขาก็กำหนดแค่นี้และดูว่ามันมี topic อะไรที่ขึ้นมาซึ่งถ้ามันขึ้นมาได้จริงๆเนี่ยแสดงว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญจริงๆของคนที่มีส่วนร่วมใน process work ตรงนั้นครับ
เป้าหมายสุดท้ายของการใช้ process work นี่คืออะไร ให้แต่ละฝ่ายเข้าใจความรู้สึกหรือคุณค่าที่แต่ละฝ่ายยึดถือหรือมันคืออะไร
ถ้าพูดแบบไอ้เรื่องกระบวนการตัดสินใจเชิงนโยบายแบบไอ้ phronesis แล้วก็ post empiricist นะครับก็คือ มีคนคนหนึ่งที่เป็นคนสะพานคอยเชื่อมให้คนอื่นฟังกันรู้เรื่องอะครับว่า ไอ้ที่เขาพูดที่เขาคิดอยู่เนี่ยมันเกิดอยู่บนฐานของเกณฑ์คุณค่าของสิ่งที่เขาให้ความสำคัญกับเรื่องอะไร แล้วมันต่างยังไงกับอีกฝ่ายหนึ่งซึ่งความขัดแย้งเนี่ยมันเกิดจากความต่างกันนะครับและหลายครั้งมันเป็นความต่างกันเรื่องที่ลึกซึ้งแบบนี้และมันไม่มีที่ทางให้พูดกันขึ้นมาได้ ฮะ
นั่นหมายถึงว่าเรื่อง process work เนี่ยมันเป็นเหมือนเครื่องมือที่ทำให้คนเนี่ยเข้าใจ ของแต่ละฝ่ายมากขึ้นฟังแล้วก็เข้าใจว่าทำไมเขาถึงคิดแบบนั้นทำไมเขาเป็นแบบนั้นส่วนจะแต่ว่ามันไม่ได้หมายว่าเป็นกระบวนการที่ได้มาซึ่งข้อมูลไปประกอบการตัดสินใจแต่ว่าไอ้การเข้าใจกันนี่มันเป็นส่วนหนึ่งที่จะลดความขัดแย้งและความรุนแรง คิดอย่างนั้นหรือ
ผมคิดว่าในเบื้องต้นคือแบบนั้นนะครับแต่ว่าใน มันจะมีกระบวนการทำงานของมันต่อไปเรื่อยๆครับแต่ว่าปกติที่ผ่านมาคือแค่ตอนเริ่มต้นเนี่ยเราก็คุยกันไม่รู้เรื่องแล้วสิ่งที่เขาพยายามทำเนื่องจากอันนี้มันเป็น กระบวนการที่สั้นมากสิ่งที่เขาทำคือได้แค่นั้นนะครับผมคิดว่าข้อสำคัญคือ ความสำคัญสิ่งที่แต่ละฝ่ายให้ความสำคัญคุณค่าและความจำเป็นต่างๆเนี่ยเมื่อเห็นหมดแล้วเนี่ยเหมือนที่ผมบอกอาจารย์ช่วงเมื่อกี้เนี่ยว่าแต่ละฝ่ายมันมีความต้องการที่ไม่เหมือนกันเนี่ยถ้าเราใช้การไกล่เกลี่ยมันก็คือกดทับมันลงไปใช่ไหมครับแต่อันเนี้ยเมื่อเราเห็นแล้วว่าใครมี need มีความต้องการมีเรื่องอะไรบ้างที่เขาให้ความสำคัญเราเห็นหมดแล้วเนี่ย ค่อยมาหาวิธีว่า มันมีวิธีอะไรบ้างมี option อะไรบ้างที่จะสามารถตอบสนองทุกความต้องการเหล่านี้โดยที่ไม่ต้องทิ้งใครเอาไว้ข้างหลังคนหนึ่งเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย เราอยู่ในโหมดของการเสนอ คำตอบที่มันต้องมีคนถูก ทิ้งไว้ข้างหลังเสมอแล้วคนที่ถูกทิ้งไว้ข้างหลังนี่แหละที่จะไม่ที่จะทำให้ความขัดแย้งมันไม่สามารถจบได้ ข้อสำคัญคือเราเห็นความต้องการของแต่ละฝ่ายเนี่ยชัดเจนมากพอหรือยังแล้วก็ ดู option ว่ามันมี solution แบบไหนได้บ้างที่จะเซิร์ฟได้ทั้งหมดอันนี้คืออันที่ผมบอกว่ามันคือการ transformation คือการฝ่าทะลุความขัดแย้งไป ครับ
มันต่างอะไรกันกับการทำ Citizen Dialogue กระบวนการแบบนี้
ผมไม่ได้ศึกษาตัว Citizen Dialogue ชัดเจนนักนะครับ แต่ผมคิดว่า Citizen Dialogue เนี่ยอาจจะไม่ อยู่ที่มันจะอยู่ที่ตัวเนื้อหาค่อนข้างมากแต่จะยังไม่ได้ลงไปถึงเรื่องความรู้สึกหรือเรื่องคุณค่าหรือความต้องการมากนักครับ
ถ้าอย่างนั้นตรงนี้เนี่ยหัวใจสำคัญ key เลยเนี่ยก็คือตัว facilitator ที่จะ facilitate ยังไง แล้วก็เพื่อที่จะให้คนแต่ละฝ่ายเนี่ยคือเปิดพื้นที่ให้แต่ละฝ่ายเนี่ยได้สะท้อนอารมณ์จริงๆของตัวเองออกมาตรงนั้นอันนั้นคือหัวใจใช่ไหมคือเปิดพื้นที่เหมือนที่อาจารย์บอกว่าให้เสียงที่แบบบางทีเขาไม่กล้าพูดหรือคนได้ยินน้อยมากได้พื้นที่ให้เขาได้สะท้อนออกมา อันนี้ก็ถือว่าถ้าเผื่อว่ามันได้เกิดการได้สะท้อนความรู้สึกให้แต่ละฝ่ายได้เห็นได้เข้าใจกันแล้วนี่ก็ถือว่าคือไอ้นี่คือสำเร็จหมายถึงว่าได้เห็นก่อนที่จะเอาตรงนี้ไปเข้าสู่วางก็แนวทางในการหาทางออกร่วมกัน
ฮะ สำหรับผมตรงนี้คือขั้นต้นที่จะไปต่อในวิธีอื่นๆนะครับตรงนี้ที่เรา present มาเนี่ยมันมีแอปพลิเคชันหลากหลายนะครับแต่ละแอปพลิเคชันเนี่ยใช้ในช่วงจังหวะที่ไม่เหมือนกันไม่มีแอปพลิเคชันใดเลยที่สามารถตอบได้ทุกจังหวะนะครับแบบที่ผมบอกว่ามีดหั่นผักกับมีดหั่นเนื้อใช้ด้วยกันไม่ได้ทำนองนี้ครับ โอเค ไม่มีนะ